มิลลิสุดปัง ระเบิดความมัน เวที Coachella ขนเพลงดัง กินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์ หลังจากที่เปิดตัวใน line up มีขึ้นโชว์เทศกาลดนตรี Coachella มิลลิดนุภา คณาธีรกุล ศิลปินหญิงเดี่ยวไทยคนแรก 88 Rising Concept Head in the Cloud Forever ชื่อการแสดง Double Happiness โดยมีศิลปินที่เข้าร่วมทั้งหมด 8 ราย ซึ่งเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงในฝั่งเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นแจ็คสันหวังสมาชิก GOT7 CL แรปเปอร์สาวหัวหน้าวง 2NE1 อูทาดะฮิคารุ ริชไบรอัน นิกกี้ บีบี และวอร์เรนฮิล ซึ่งสำหรับการโชว์ดังกล่าวเริ่มเวลา 8:50 น.ตามเวลาในประเทศไทยค่ะ โดยมิลลิได้ขึ้นแสดงเป็นคนที่ 2 ของเวที ในชุดสีแดง และก็ขนเพลงดังอย่าง Mirror Mirror และสุดปังไปโชว์บนเวที ซึ่งก็เรียกเสียงกรี๊ดและก็เสียงเชียร์ให้กับผู้ชมไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ก่อนที่จะปิดโชว์แบบไม่เหมือนใคร ด้วยการกินข้าวเหนียวมะม่วงโชว์บนเวที โดย #MilliLife@Coachella ได้พุ่งทะยานขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในโลกออนไลน์ทันทีที่เธอได้ขึ้นแสดงอีกด้วยค่ะ ขณะที่ป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมเจ้าพ่อเทศกาลดนตรีประเทศไทยโพสต์แสดงความเห็นทันทีหลังจบโชว์ว่า นี่แหละซอฟต์พาวเวอร์ของจริงจากฝีมือจริงๆ โชว์ part ของมิลลิใน Coachella ดีมาก ดีแบบที่เราร่วมภูมิใจกับเธอได้เลย เธอยังคงเป็นตัวเอง character ขี้เล่น แต่เก่งทุกอย่าง ทั้งร้องเต้นแรปได้โชว์หมดในเวลาแค่ไม่กี่นาที แถมยังชวนคนไทยมากินข้าวเหนียวมะม่วงที่เมืองไทยอีกด้วย และช่วงที่ประทับใจที่สุดก็คือท่อนที่แรปเรื่องความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับสิ่งที่ชาวต่างชาติทั่วไปเข้าใจเกี่ยวกับประเทศไทย และตะโกนปิดท้ายลั่นเวทีว่า และที่สำคัญนะ กูไม่ได้ขี่ช้างโว้ย ประโยคนี้อาจตะโกนบอกคนทั้งโลกว่าประเทศไทยมีอะไรมากกว่าที่ทุกคนรู้ และอาจตะโกนบอกบางคนที่ชอบพูดคำว่าซอฟต์พาวเวอร์บ่อยๆ ว่าถ้าสนับสนุนไม่เป็นก็ไม่เป็นไร แค่ไม่ต้องขัดขวาง พวกเราไปกันเองได้ เพราะกูไม่ได้ขี่ช้างโว้ย เรียกว่าตอนนี้มิลลิเป็นนักร้องสุดฮอตและสุดปัง ที่ได้สร้างชื่อเสียงและความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ ด้วยการขึ้นเวทีระดับโลกอย่าง Coachella ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของคนไทยคนเก่งที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ